Earsonic Corsa ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสินค้าจากทางประเทศฝรั่งเศสเลยนะครับ มีงานประกอบแล้วก็วิจัยในแลบของฝรั่งเศสแท้ๆเลยนะครับ และมาพร้อมกับ Balanced Armature ถึง 3 ตัวนะครับ และที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Acrylic Heart ที่ช่วยลด distortion ในการกระจายเสียงออกมาสู่หูของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเปามารินนะครับผม วันนี้ครับผมมาพร้อมกับตัวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางแบรนด์จากฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Earsonic นั่นเองครับ โดยรุ่นที่หยิบมาวันนี้นะฮะก็คือตัวนี้เลยฮะ Corsa นั่นเองครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้า Earsonic Corsa ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากนะครับ มีรายละเอียดในเรื่องของการผลิตงานประกอบต่างๆเนี่ยที่เรียกได้ว่าพรีเมียมสุดๆเลยครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นงานประกอบในฝรั่งเศส 100% เลยนะครับผม ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูในส่วนของอุปกรณ์ภายในนะครับที่เขาให้มาในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เมื่อแกะกล่องออกมานะครับแน่นอนเลยว่าเราก็ต้องเจอกับตัว Corsa ตัวนี้นะครับพร้อมสาย 1 เส้นนะฮะแล้วก็จะมีเป็นนี่เลยตัวจุกนะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นตัวจุกมาให้ 3 ไซส์นะครับ เป็น S M L นะครับ แล้วก็จะมีเป็นจุกแบบ 2 ชั้นด้วยนะครับ มาให้อีก 2 คู่ด้วยกันนะครับ และก็จะมีเป็นตัวจุกโฟมมาให้ 2 คู่นะครับ ก็จะเป็นไซส์ M กับไซส์ L นะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เขาก็มีเป็นตัวกระเป๋าเก็บตัวหูฟังมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นี่ก็จะเป็น soft case ขนาดเล็กๆนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพกพาไปใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใส่ตัวหูฟัง Corsa ลงไปได้พอดีพอดีเลยครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเจอกับตัว cleaning tool นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรงนะครับ เอาไว้ปัดเอาขี้หูหรือขี้ฝุ่นนะครับ ออกจากตัว ช่องจุกหูฟังนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณฟิลเตอร์ของเขานะครับ เราก็สามารถปัดทำความสะอาดออกได้เช่นกันครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหูฟังกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับในรุ่น Corsa นี้นะครับต้องบอกเลยว่าคือวัสดุภายนอกเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับตัว housing ต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีงานประกอบที่เนี้ยบพอสมควรเลยนะครับรวมถึงตัวผิวสัมผัสเองด้วยนะครับที่ไม่รู้สึกถึงความสากเสี้ยนเลยนะครับเป็นงาน CNC ที่ขึ้นรูปมาได้สวยงามมากๆตัวหนึ่งของโลกตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ shell ด้านในกันบ้างนะครับบริเวณนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นร่องที่ขุดเอาไว้นะครับจำนวน 3 ขีดด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีผลในเรื่องของการสวมใส่นะครับทำให้ fitting นะครับตอนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมีความกระชับทีเดียวครับ แล้วก็ช่วยระบายแรงดันภายในหูได้อีกเล็กน้อยด้วยครับผมมาดูกันที่ตัวสายกันบ้างนะครับ ในรุ่น Corsa นี้เขาก็ให้เป็นสายแบบ 2 pin นะครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยก็จะมาเป็นสีเงินที่ดูเข้ากับตัวหูฟังเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ อยากให้คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ บริเวณที่ตรงซ็อกเก็ตนะครับข้างขวาตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีเป็น mark บอกข้างเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าเป็นสีแดงจะเป็นข้างขวานะครับผมส่วนทางข้างซ้ายเนี่ยนะครับเขาจะใช้เป็นตัวจุดสีฟ้านะครับ ก็ทำให้เราสามารถแยกออกได้นะครับ ว่าอันไหนเป็นซ้ายเป็นขวานะครับ ที่ตัวแจ็คของเขานะครับจะเป็นขนาด 3.5 มิลนะครับเป็น L type นะครับผมซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นนะครับสมาร์ทโฟนรวมถึงแท็บเล็ตได้ทันทีครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของสเปคภายในกันบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับทาง Earsonic เขาเลือกใช้ driver เป็น Balanced Armature 3 ตัวนะครับ โดยแบ่งเป็น 1 Low นะครับ 1 Mid แล้วก็ 1 High นะครับ แยกการทำงานกันไปเลยนะฮะ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีพิเศษนะครับที่ทาง Earsonic เนี่ยเขาเลือกใช้นะครับนั่นก็คือ Acrylic Heart นะครับ ซึ่งเจ้า Acrylic Heart นี้นะครับมันก็จะอยู่บริเวณภายใน chamber ของตัวหูฟัง Corsa นั่นเองครับผม โดย Acrylic Heart ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการครอบตัว driver เอาไว้นะครับแล้วก็ช่วยลดในเรื่องของ distortion ระหว่างที่ตัว driver เนี่ยทำงานนะครับทำให้เสียงที่ถูกส่งออกมาเนี่ยนะครับมีความบริสุทธิ์แล้วก็ให้สัญญาณเสียงที่สะอาดมากๆครับผม มาพูดกันต่อถึงในเรื่องของโทนเสียงกันบ้างแล้วกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทางแบรนด์ Earsonic เนี่ยเขาบอกเอาไว้เลยนะครับว่ามันอยู่ในซีรีส์ของ Audiophile Professional IEM นะครับผม โดยเจ้า Corsa ตัวนี้นะครับเขาถูกจูนเสียงเนี่ยมาให้ฟังเพลงที่มีการบันทึกเสียงมาได้ดีเป็นพิเศษเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับเป็นคนที่ชอบฟังเพลงที่บันทึกเสียงมาดีๆนะครับ เจ้า Corsa ตัวนี้เนี่ยสามารถดึงเอารายละเอียดที่อยู่ในเพลงนั้นๆนะครับออกมาแสดงได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับผม ในส่วนของย่านเสียงต่ำนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบสที่ค่อนข้างคุมโทนหน่อยนะครับ ขนาดของตัวเบสเนี่ยจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเป็นลูกที่มีความคมชัดนะครับ แล้วก็ให้ Impact แรงปะทะของเสียงเบสกับเสียงกลองเนี่ยที่ดีแล้วก็มีความคมชัดประมาณหนึ่งเลยนะครับผม ต่อมาจะเป็นในเรื่องของย่านเสียงกลางนะครับที่ให้โทนเสียงที่ออกไปทาง natural หน่อยนะครับจะมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็แทบจะไม่รู้สึกถึงการปรุงแต่งของเสียงกลางเลยนะครับลายกีตาร์ทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็สามารถแยกออกจากกันได้เป็นอย่างดีนะฮะมีพื้นที่ในการเล่นแล้วก็รวมถึงมิติเสียงแล้วก็เวทีที่มีความกว้างแล้วก็โอบล้อมประมาณหนึ่งเลยครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเสียงร้องกันบ้างนะครับ ในรุ่น Corsa ตัวนี้เนี่ยถูกจูนเสียงร้องมาได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ให้รายละเอียดของคำร้องที่ดีมากนะครับ ถ่ายทอด image ของเสียงออกมาได้อย่างใหญ่โต แล้วก็สามารถจับต้องได้ง่าย โดยตำแหน่งเสียงเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงกลางพอดีพอดีนะครับไม่ forward มาด้านหน้ามากเกินไปนะครับเสียงแหลมของ Corsa ตัวนี้นะครับจะให้ปลายเสียงแหลมที่มีความชัด มีเนื้อเสียงที่สะอาดสะอ้านนะครับสามารถลากเสียงไปได้ค่อนข้างไกลทีเดียวนะครับรวมถึงตัว รายละเอียดของย่านเสียงสูงเนี่ยสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างน่าฟังมากๆนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมนะครับมีไฟล์เพลงที่ถูกบันทึกเสียงมาดีๆนะครับ เจ้า Corsa ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ดึงเอารายละเอียดในไฟล์เพลงนั้นๆเนี่ยออกมาถ่ายทอดได้อย่างสมจริงมากๆนะครับ โดยที่เนื้อเสียงเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึงการปรุงแต่งเลยนะครับ ออกมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะฮะสำหรับแนวเพลงนะครับที่เหมาะสมกับเจ้าตัว Earsonic Corsa ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์เพลงที่เป็นแบบ Audiophile นะครับคือเน้นเรื่องของคำร้องนะครับเป็นแนวดนตรีแจ๊สนะครับที่เป็นเครื่องดนตรี 3-4 ชิ้นแบบนี้นะครับหรือแม้จะเป็นเครื่องเป่าต่างๆ ก็สามารถให้รายละเอียดที่ดีมากๆนะครับแต่ถามว่าถ้าจะเอาไปฟังเพลงแนวพวกป๊อปร็อกอะไรแบบนี้ได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าฟังได้นะครับผมตัวนี้ก็จะให้ speed ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับสามารถฟังได้สนุกเช่นกันครับผม สำหรับ Earsonic Corsa ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมี demo วางอยู่ที่สาขาอมรินทร์พลาซ่าแล้วก็สยามพารากอนทั้ง 2 ที่นะครับผมถ้าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ย สนใจก็สามารถแวะเข้ามาทดลองฟังกันได้เลยนะฮะ ในส่วนของราคานะครับ Earsonic Corsa ตัวนี้เปิดราคามาที่ 16,900 บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ไม่ได้สูงเลยนะครับสำหรับสเปค แล้วก็ตัววัสดุงานประกอบจากทาง Earsonic ตัวนี้นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ สามารถคลิกเข้ามาที่เว็บไซต์munkonggadget.com นะครับหรือจะเป็นทาง Shopee มั่นคง Gadget ก็ได้เช่นเดียวกันครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว Earsonic Corsa ในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ